กดไง มาเพื่อนอันนี้ลูกค้าเอานาฬิกา แขวนฝาผนังมาเปลี่ยนเครื่องนะเพื่อนนะมาเปลี่ยนเครื่องตัวนี้ให้ลูกค้านะตัวนี้น็อกแล้วไป เปลี่ยนเครื่องกัน ก็ถอดน็อต2-3ตัวนะน็อตที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ถอดน็อตเสร็จก็ไม่มีอะไรทุกอย่างพอ เอากระจกเก็บไว้ระวังแตกนะเข็มนี้ต่อได้เลย เรียบร้อย นะ เอง แล้วก็ถอด น็อตยึดเครื่องตัวนี้ออก นี่ครับเพื่อน แล้วก็ดึงตัวนี้ออกเรียบร้อยเปลี่ยน เครื่องนาฬิกาแขวนผนังตัวนี้น็อกเอาตัวใหม่มาเปลี่ยนให้ลูกค้าใส่เข้าไป ทำแบบไวๆเลย นี่ก็ใส่กลับเหมือนเดิมนะจึ๊บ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  ใช้ไขควงหมุนเกลียว ไขควงหมุนเกลียวเข้าไป นี่ หมุนแน่นๆนะ โอเคหมุนแล้วแน่น เครื่องแน่นแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยใส่เข็มสิจ๊ะ ใส่เข็ม เข็มสั้นอยู่ตรงเลข12เข็มยาวอยู่ตรงเลข12นะจ๊ะ ถ้าไม่อยู่เลข12เครื่องก็จะ นาฬิกาก็จะไม่ตรง นี่ เรียบร้อยใส่เข็มวิ เทียบดูเข็มเบียดไหม วัดดูเข็มเบียดไหม โอเคเข็มไม่เบียด รัดหน่อย วิ่งแล้วเห็นไหมเรียบร้อย นาฬิกาวิ่งใส่กระจก กลับคืน จึ๊บจึ๊บใส่ตัวล็อก มีตัวล็อกอยู่ตรงกระจกใส่ตัวล็อก คว่ำ นี่ ใส่น็อต เฮ้ย ล็อกสี่ด้าน เรียบร้อย โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นเปลี่ยนเครื่องนาฬิกากระปุกข้างหลังของนาฬิกาแขวนฝาผนังเครื่องไต้หวันนะเพื่อนๆนะเสร็จเรียบร้อย 150 บาท เรียบร้อยครับผม เสร็จครับ